บ้าง ว่าโกหกหรือหลอกลวงกันแค่ไหน ให้เห็นให้เห็น ต้องเห็นหน้าผม ทานอันนี้มีร่ม อันนี้มีร่ม อันนี้มีร่ม อันนี้มีผ้าอาสนะอันนี้ผ้าอาสนะ ผ้าอาสนะ อันนี้มีพระ นี่ก็มีน้ำเนี่ยนี่มีน้ำ นี่มีน้ำ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ยน้ำ
น้ำตาล
เก๊กน้ำ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย
แต่เป็นน้ำตาลป่ะเปล่า
นะแต่ว่าเดี๋ยวจะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในมีห่อขนาดนี้ อันนี้ ไวตามิล
หมดอายุยังไม่รู้
อันนี้ไวตามิลมีไวตามิล1กล่อง อันนี้เป็น กล่อง ยาพาราเซตามอนเดี๋ยวจะแกะให้ดู ข้างในไม่มีอะไรเลย มีแต่กล่องเปล่าๆเนี่ยนี่กล่องเปล่า อันนี้เป็นข้าวสาร อันนี้ข้าวสาร เดี๋ยวดูข้างใน กัน ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในไม่มีอะไรเลยมีแต่กล่องเปล่าๆเนี่ย อันนี้คือใบมีดโกน มีใบมีดโกน ลักษณะใบมีดโกนเดี๋ยวดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็มีแต่กล่องเปล่าๆหยิบให้ดูนะ มีแต่กล่องเปล่าๆนะไม่มีเลย อันนี้เป็น
น้ำ
กระดาษทิชชู่นะเดี๋ยวดูข้างในคืออะไรกัน
น้ำเปล่า
ดูข้างใน ข้างในเป็นน้ำนี่นะ ข้างในก็เป็นน้ำ2 ขวด นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมไหนมีน้ำ อันนี้ห่อนี้ก็เหมือนกันห่อนี้ก็แกะแล้ว แต่ยังไม่ได้นั่นมา
เหมือนกัน
เหมือนกันอันนี้ก็เนี่ยข้างในก็ไม่มีอะไร
ชุดเดียวกัน
นี่ก็ไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรมีแต่กล่องเปล่า อันนี้ก็เป็นน้ำ กระดาษทิชชู่ก็เป็นน้ำ ให้ดูจะเนี่ยเป็นน้ำโกหกเป็นการหลอกลวงกันเยอะแยะแบบนี้โยมซื้ออะไรก็คอยดูมั่งอะไรกันเอาแค่นั้น